He's the new W W E Universal Champion, Kevin Owens.
Well, ladies and gentlemen.
สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE Undefeated นะฮะ คือเอาตรงๆนะ ผมนี่แทบจะยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลยนะครับ Kevin Owens นั่นเองนะฮะ แชมป์ Universal Champion คนที่สองนะฮะ ในประวัติศาสตร์นั่นเองนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โจมตีครับ ตีติดนะฮะ stamina จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็คู่ต่อสู้จะ stamina ลดลงนะครับผมเหมือนประมาณแบบขึ้นช้าอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ก็จะ reset เมื่อต่อต่อเมื่อคู่ต่อสู้นั้นใช้ท่าได้นะฮะ ท่า strike ที่มันติดฮิตนะฮะ ก็ท่าหลักๆนะครับ Cannonball นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตีลังกาม้วนตีติดนะฮะ กำแพงหรือว่าตีชนคู่ต่อสู้นะฮะ Stunner ครับท่าสืบตำนานนะฮะ จาก Stone Cold นั่นเองนะฮะ และก็ท่านี้ครับ finisher หลักนะฮะ Pop Up Power Bomb นะฮะ มาก็เป็นสาย technical นะฮะ ผมไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วด้วยนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าตานี้นี่ผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะฮะ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นถึง rank Gold แล้วนะ แล้วอยู่ดีๆฮะ โดนตัดแต้มซะงั้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยกลายมาอยู่อ่าอยู่บรอนซ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป้าหมายของเราครับ ไม่รู้จะขึ้น silver ได้ไหมนะ ต้องรอติดตามนะครับผมเนี่ย อุตส่าห์ถึงโกมาแล้วนะ โอ้โห แล้วก็มี New Season นะ reset อีกห้า ห้า ห้าวัน คือเหมือนอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ตัดแต้มแบบงงๆอะฮะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ช่างเถอะนะฮะ ก็ลองดูกันครับว่าวันนี้จะสามารถเอาชนะได้ไหมนะครับ ใช้เควินโอเว่นชนะได้ไหมนะฮะ เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ไม่ทันตัดคลิปเลยเจอคู่ต่อสู้ซะละนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ
No, wait a minute. Stunner! Kevin Owens has heard enough.
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาฮะ คู่ต่อสู้ของเราครับ The Phenomenal One ครับ เอ เจ Styles คนนี้น่าจะเกาหลีนะฮะ ชื่อมาทรงเกาหลีเหลือเกิน ส่วนเราครับ Kevin Owens นะฮะ The เค โอ Show นะฮะ Fight Owen Fight นะฮะ มาเจอกับ เอ เจ Styles ด้วยไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ โดนต่อยโดนเตะฮะ มา ยังไง จะจับไม่ได้ โดนเหวี่ยงหมัดครับ เหวี่ยงแล้ว Cannonball ไปหนึ่งที มาเติบเติบเติบฮะ มา มา แล้วโอ้ย จะเคาน์เตอร์ฮะ ไม่โดน แล้วโดน ดี ดี ที สวนฮะ ปาบเขาให้ มาลุกมาก็ลุกมาฮะ เอาเอาจะ Phenomenal Bliss ครับ มา Cannonball ไปหนึ่งทีเวียงมาครับ ป้าบเขาให้ มานี่เวียง โอ้โห การ์ด ผมหวังต่อการ์ดใบใหม่มากเลยนะ แต่มันไม่มีอะไรเลย มา แล้วตบ เคาน์เตอร์ได้ไหม โดน เอามา จับเวียง ป้าบเขาให้ มา หนีมาก่อนฮะ เอาต่อย ต่อย ต่อยฮะ เคาน์เตอร์ Cannonball ไปที จับกดครับ นับหนึ่งสองได้แค่สองเท่านั้นแหละ มา มา เอ เจ โดน Sharpshooter ฮะ ใช้ Sharpshooter เลย ได้ไหม ตึงให้ โอ้โห เติบเติบเติบฮะ มา หนีมาก่อนฮะ แล้วจะจับอีกแล้ว หนีมาก่อนฮะ ไม่รู้มีเคาน์เตอร์หรือเปล่านะฮะ ถ้าเราจะใช้เคาไอใช้สไตล์สวน เอาแล้วโดนฟอล Fireman's Carry ฮะ แม่ มา จะจับ Cannonball ไปหนึ่งทีฮะ เอาจับพืดแล้วโดน Figure Four ฮะ โอ้โห มาทั้ง Sharpshooter ทั้ง Figure Four ฮะ โอ้โห มา หนีมาก่อนครับ เอ เจ มาแล้วจับ โอ้โห ใส่ Sharpshooter อีก อ่ะ เออ เอาเข้าไปฮะ มา เอ เจ ได้ท่าไม่ตายมาแล้ว เออ จริงๆ ได้ท่ากันทั้งคู่แล้วแหละนะฮะ แต่ยังไม่มีใครใช้กันเลย มา ยังไงซิ เอ เจ จะต่อยเตะไม่โดนครับ มา หนีมาก่อน แล้ว Stunner ครับป้าบเขาให้ เติบเติบเติบลุกขึ้นมา ใส่ finisher เลยครับ Pop Up Powerbomb ป้าบเขาให้ หนีมาก่อนฮะ เวียงมัดตอบ โดนด้วยแม่ตุ๊บอื้อหือ มา หนีมาก่อนฮะ Cannonball ไปหนึ่งที จับลุกขึ้นมา โอ้โห การ์ดแย่มาก เอ เจ ต้องใช้แล้วครับ ฟินเอาว้าว Phenomenal Forearm ว้าวฮะ มาเอาเวียงมัดฮะ โอ้โห ไม่ติดกำแพงฮะ หนีมาก่อน ยังไงซิ เอ เจ เอ เจ เอาโดนต่อยเตะฮะ มา แล้วใส่ Phenomenal เอ้ย ไม่ใช่ Styles Clash ครับ แม่ แล้วเหวียง โดนเตะหนึ่งที Stunner ปั๊บเขาให้ โอ้โห ยังจะเหลืออีกนิดนึงนะ ตืบแถมเลยครับ โอเค เอาชนะไปได้ครับ คู่แรก โอ้โห เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะ เดี๋ยวไปดูคู่ต่อสู้คนต่อไปในคลิปนี้กันครับ ไปดูกันเลย มาครับคู่ที่สองเจอกับฮองฮอแกนนั่นเอง มาถึงก็ค้างซะแล้ว โอ้โห มายังไงแม่ต่างคนต่างกันครับเวียงมาตบไปทีนึงเวียง ไม่ติดกำแพงฮะ โดนต่อยต่อยฮะ มาจับเวียงบ้างครับ
What's coming up?
มาแล้วยังไงฮองฮอแกนจับ brainbuster suplex ฮะ เหยียบหนึ่งที มายังไง หนีมาก่อนครับ แล้วต่อยต่อยโอ้โห ต่อยฮะ
Display of strength.
เป็นท่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วฮองฮอแกน <laughs> แล้วเวียงหมัดเหรอมาเวียงกลับฮะ มานี่เอาจับไม่ถึงมาโอ้โดนครับ
The combination.
elbow drop ป้าบเขาให้ body drop to elbow drop ฮะ แล้วเอาดะโดนรอบสองป้าบเขาให้ โอ้โห มาเราต้องหนีมาก่อนแล้วฮะ อุ๊ย โดนเคาน์เตอร์สวน โอ้โห จับกดครับฮองฮอแกน ได้แค่สอง มา อืม เมื่อกี้เหมือนจะดูดีฮะ มา โดนต่อยอีกแล้ว ต่อยครับ อืม มาแล้วใส่ท่าไม้ตายเลยครับฮองฮอแกน leg drop ป้าบป้าบเขาให้ อืม แล้วเอา <laughs> มาโดนต่อยเตะฮะแม่
The match.
แล้วมานี่จะเหวี่ยงเหรอมาเหวี่ยงติดกำแพงครับ มานี่
Taking off what's
จับลุกขึ้นมา แล้ว cannonball ไปทีนึงครับ แล้วใส่ท่าไม้ตายเลย pop up powerbomb เติบเติบเติบฮะ มาหนีมาก่อนเหวี่ยงหมัดครับฟืบป้าบเขาให้ จับลุกขึ้นมา โอ้โห ไม่มีการอะไรดีเลย มา อุ๊ยจะเหวี่ยงหมัดครับ แล้วเคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่ แล้วเหวี่ยงหมัดนี่แน่เคาน์เตอร์สวนฮะ จับกด เอาไม่ได้ฮะ พลังพิเศษของฮองฮอแกนทำงาน โฮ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 มา อุ้ย ไม่โดนไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกเนาะมา cannonball เลย ไม่ได้แดกเหรอ เอาโอ้โห โดน leg drop ครับป้าบเขาให้ แล้วก็ยังไง มาเหวี่ยงครับ Body drop to elbow drop ฮะ อือหือ แล้วจับเหวี่ยงมาอีก อ่ะ ตอนนี้แพ้แน่นอนฮะ โดนต่อยครับ แล้วตบ อือหือ เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็แพ้ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูคู่ต่อสู้คนต่อไปในคลิปนี้กันดีกว่านะฮะ ต้านทานพลังของฮองฮอแกนไม่ไหวครับ แพ้ไปนะฮะ ไปดูกันเลย มาฮะคู่ที่สามเจอกับฮองฮอกแกนครับ มาถึงก็ figure poke ใส่เลยฮะแม่ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะฮะ เอ้ากดวืดไปทีนึงเหวี่ยงหมัดเหรอมาเหวี่ยงหมัดแท้โทอย่างนี้ฮะมา จับเหวี่ยงครับ มาใส่ stunner ปาบพอให้เติบปับปับปับ หนีมาก่อนฮะ พลังของฮอกฮอกแกนเอ้าจะเคาน์เตอร์ฮะโดนตบตบ ตบฮะ อือหือ มายังไงสิจะ stunner ครับป้าบเขาให้มา ลุกขึ้นมาลุง โอ้โหการ์ดแย่มากเลยมาเหวี่ยงครับ แล้ว stunner ปั๊บเอ้าโดนเคาน์เตอร์สวนอีกแล้วโอ้โหมา body drop to elbow drop ป้าบเลยเหยียบย่ำซ้ำเติมฮะแม่ แล้วใส่ท่าเลยโอ้โห เมื่อกี้คือเคาน์เตอร์เดียวฮะเรานี้น็อกเลยฮะโอ้โห โดน leg drop ไปครับของฮอแกน ตบอีกอ้าวโอ้โหไม่ทันกดเคาน์เตอร์เลยแพ้ละ <laughs> มาโดนกดครับได้แค่สอง มาลงห้องโอ้ยจะ figure poke ฮะ มาเหวี่ยงหมัดเอา เคาน์เตอร์หมดก่อนฮะโดนต่อยครับ อือหือต่อยแล้วเหวี่ยงล้มฮะ มามันต้องใช้บ้างแล้วฮะ power bomb pop up power bomb จับลุกขึ้นมา stunner ป้าบพอให้ โอ้โหตืบปับปับปับอือหือยังจะเหลือติ่งอีกนะ <laughs> มานี่เหวี่ยงครับอัดกำแพงปากปากก็ให้ มาจับกดครับ ไม่ได้ อ่านี่แน่ต่อยหนึ่งทีลุกมาทำไมต่อยอีกทีหนึ่งเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเนาะโอ้โหโหไม่ได้กินข้อโลก แล้วก็ใส่ leg drop ฮะตามสูตรป้าบเขาให้อือหือ แล้วก็ยังไง figure poke หลอมาเหวี่ยงครับ เหวี่ยงหมัดคืน ป้าบเขาให้แล้ว stunner ปั๊บอือหือ ตึ๊บป้าบอือหือ คือคือเอาตรงๆอะฮะที่ผมไม่ค่อยชอบสาย technical เท่าไหร่ก็เพราะอย่างเงี้ยฮะคือ โจมตีเยอะอะครับถึงโจมตีเยอะจนแบบมันไม่สามารถที่จะ ทำให้คู่ต่อสู้เจ็บได้อะฮะ คือมันต้องใช้ ท่าเยอะแล้วคือแบบมันมันเน้น stamina ด้วยโอ้โห แล้วเมื่อกี้แม่จะ cannonball ฮะแหม figure poke พอดีแม่ มายังไงครับมา cannonball ไปหนึ่งทีไม่รู้จะชนะได้ไหม pop up powerbomb บ้าว้าว ปะโถ มาเคาน์เตอร์สวนครับเหวี่ยงหมัดเหวี่ยงหมัด อัดกำแพง cannonball หนึ่งที ตึบปับปับปับมาหนีมาก่อน Cannonball อีกทีนึงครับมา โอ้แล้ว แล้วโดนอือหือ leg ไป Atomic Drop ครับ และใส่ leg drop ต่อเลย leg drop ป้าบป้าบอือหือมันเรียบร้อยแล้วก็อือหือมีเหยียบ มีเหยียบปิดท้ายด้วยนะ <laughs> โอเคฮะตานี้ก็แพ้ไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูคู่ต่อสู้คนสุดท้ายในคลิปนี้กันดีกว่าครับไปดูกันเลยฮะ ทนพลังของ Hulk Hogan ไม่ไหวจริงๆครับผม มาครับแมตช์สุดท้ายเจอกับ Technical ที่ไม่ใช่ Technical นะฮะแรนดี้ออตันนั่นเอง โอ้เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันโกงนะ สำหรับสาย Technical นะครับ คือแบบ เคาน์เตอร์ก็เจ็บ แล้วก็ Exploder Suplex อย่างเงี้ยก็เจ็บนะโอ้โหคือแบบ ทำให้คู่ต่อสู้นอนนานไม่พอแล้วคือแบบ มัน เรียกว่ายังไงดีอะคือแบบมันโจมตีรุนแรงกว่า Technical คนอื่นๆนะฮะมา โดนไปสองสามท่านี้ผมก็เกือบตายแล้วนะเหวี่ยงหมัดฮะไม่โดนแล้วโดนเหวี่ยงกลับเลยครับ เหวี่ยงป้าบอัดกำแพง มาลุกขึ้นมา แรนดี้บอกจับ Exploder Suplex ฮะแม่ ดูดิโจมตีสองทีผมตายแล้วนะเนี่ยมา เคาน์เตอร์ฮะมาหนีมาก่อน เคาน์เตอร์กลับฮะมายังไงซิแล้วอุ้ย กดไม่ทันฮะโดนเหวี่ยงหมัด แล้วยังไงต่อจับลุกขึ้นมา ใส่อะไร มานี่เหวี่ยงเลยโอ้โห จับกดครับแรนดี้ได้แค่สอง มา ตอนนี้ได้ท่าไม่ตายกันมาแล้วฮะ ทั้งเควินโอเว่นแล้วก็แรนดี้ออตันแล้ว Cannonball ฮะแม่ มายังไงเหวี่ยงแล้วโดนเอ้า เกือบไปฮะเคาน์เตอร์คืนครับ มาใส่ figure four leg lock ฮะ หักขาก่อนหักขา มานี่โอ้โห มาจับลุกขึ้นมา ใส่ท่าเลยไหมใส่ท่าเลยครับ Pop up powerbomb หนีมาก่อนครับ แล้วแรนดี้แรนดี้เหวี่ยงครับ มาแล้ว มาเหวี่ยง โอ้โหการ์ดแย่มากฮะเติบแถมไปเลย จับกดบ้างครับ เควินโอเว่นได้แค่สอง มา แรนดี้มีท่าไม่เอมีท่าไม่ตายอยู่นะครับ มาแล้วแรนดี้เหวี่ยงฮะจับเหวี่ยงเลย แคนเอ้าโอ้โหไม่ถึง อาจจะเคาน์เตอร์ไม่โดนฮะ Cannonball ไปสิเมื่อกี้เมื่อกี้หลอกฮะ Cannonball หลอกฮะแล้วโดน Exploder Suplex ฮะแม่ มาแรนดี้ยังไงซิโอ้โห แรนดี้เหมือนจะรอใช้ท่าไม้ตายช่วงสุดท้ายนะฮะ มาเจอ figure four leg lock ครับ ท่านี้ใครโดนก็นอนนานไปสักนิดหน่อยนะฮะ สามารถที่จะ Recovery Stamina ได้เหวี่ยงมาครับ มาจะชนะได้ไหม ดูกัน มา อุ้ยโดนต่อยโดนเตะฮะ แล้วจับ Exploder Suplex อีกแล้ว ผมว่าน่าจะเข้าแก๊ปแล้วแหละเนี่ย นี่จับลุกขึ้นมาแล้วใส่ ท่าเลยครับ ต่อย และ อาร์ เค โอ in the air ป้าบเขาให้เรียบร้อย <laughs> โอเค แพ้ไปฮะตานี้ นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามารับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ก็แพ้รวดนะฮะ ดู <laughs> แพ้รวดสามตานะ เพิ่งมาชนะในตาแรกนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ คลิปหน้านะ จะต้องหาตัวที่เอามาขึ้น rank Silver ให้ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวไหนเรารอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
A few minutes later.
มา คือหลังจากเลิกถ่ายคลิปนะฮะ คือดันมาชนะสองตารวดนะครับผมทำให้ได้เปิดกล่องเขียวนะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายนะฮะ โอ้โห เสียดายมากๆนะครับผม อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ